ถัดมาเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ เรานอกจากเราเห็นแล้วว่าดีไซน์เป็นยังไง ตัวแปรเป็นยังไง เครื่องมือเป็นยังไง ในการวิเคราะห์ข้อมูลก็ต้องระบุสถิติที่จะวิเคราะห์ได้อย่างสอดคล้องกันด้วย เพราะฉะนั้นนักวิจัยถึงได้บอกว่านักวิจัยต้องมีความรู้ครอบคลุมทั้งหมด ในฐานะเราเป็นผู้ไปหยิบงานวิจัยมาใช้ เราก็จำเป็นต้องรู้ด้วยว่าเอ๊ะงานวิจัยชิ้นนี้เขาใช้สถิติถูกต้องหรือเปล่า อย่างเช่น งานวิจัยที่ครูเอาเป็นตัวอย่าง งานนี้ งานนี้นะ เขาจะหาประสิทธิภาพของ e-learning โดยใช้เกณฑ์ อี หนึ่ง อี สอง ในฐานะเราเป็นตัวนักวิจัยหรือว่าผู้ไปเอางานนั้นมาบริโภค เราก็ต้องรู้จักถูกไหมว่า อี หนึ่ง อี สอง เป็นยังไง เขานำเสนอถูกต้องไหม อย่างนั้นนะคะ แล้วเขาก็มีการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ก่อนเรียนกับหลังเรียนด้วย ซึ่งเราคิดว่ามันน่าจะใช้สถิติอะไรคะตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าเรียนถึงสถิติกันหรือยัง เรียนเรียนถึงสถิติกันหรือยังคะ ยังเนาะ ยิ้มแบบนี้น่าจะยังใช่ไหมคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอเราเรียนถึงสถิติเมื่อไหร่ เราจะรู้แล้วล่ะว่าสถิติตัวไหน มันสอดคล้องกับการวิเคราะห์แต่ละอันแต่ละอันของเรานะคะ อันนี้เราต้องรู้เรื่องพวกนี้ด้วยนะ นั้นในการดูสถิติวิเคราะห์เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญอันหนึ่งนะคะ ว่าเขาใช้สถิติเหมาะสมไหมนะคะนำเสนอล่ะ สถิติเหมาะสมและแล้วนำเสนอชัดเจนแล้วหรือยังนะคะ อย่างตัวอย่างนี่ครูเอาตัวอย่างมาอันนี้นิดนิดเดียว เขาทำ อี หนึ่ง อี สอง ตอนหาประสิทธิภาพ ก็เป็นการนำเสนอที่ค่อนข้างชัดเจนมากนะคะ นี่เป็นตัวอย่างการนำเสนอ อี หนึ่ง อี สอง ที่ใช้ได้เลย เผื่อใครจะไปทำนะคะ ก็ดูเป็นตัวอย่างได้ เขาบอกว่างานของเขาเนี่ย อี หนึ่ง อี สอง ต้องเป็น แปดสิบ แปดสิบ ปรากฏว่าพอเขาวิเคราะห์มาแล้วได้อะไรคะ แปดสิบเอ็ดจุดสองสี่ กับ แปดสิบสองจุดหนึ่งสี่ แปลว่าเกินกว่าเกณฑ์ที่เขาตั้งเอาไว้ แปลว่าคุณภาพของเครื่องมือเขาใช้ได้ เห็นไหม ตัวนี้นะคะ มันเกิน แปดสิบ แปดสิบ ถือว่าใช้ได้นะ